นี่เกาะกลางชุมชน เกาะกลางแต่คำว่ากลางทำไมเขามาเขียนอย่างเงี้ย
เออมันเห็นชัดแล้วนี่
นี่ถ้าถ้าเรามาดูดีๆมุมดีๆเนี่ย
เอาผมซูมให้ดู
ตัวนี้จะเป็นเลขสามตัวนี้จะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขสองอันนี้
อื
ตัวนี้อาจจะเป็นเก้าถ้าพลิกกลับน่าจะเป็นห้านะ
ม แสดงว่าเด่นตัวนี้ละ
นี่ใช่ไหม เห็นไหมนี่สังเกตดู
ใช่ ผมขยายดูแล้ว
เนี่ยตัวนี้บางหน่อยเป็นเลขเก้าได้ ตัวนี้เป็นเลขสามสองชัดเลย
ชัดเจน
ชัดเจนเลยสามสองอันนี้
ลุงก็เลย
นี่ขวดนี้ก็ถือว่าชัด
อ๋อเขียนแปลอักษรออกมาให้
จับคือชุมชนเกาะกลางอาจจะบอกมีนามว่าเบิ้ล
อืม
มีเบิ้ลมาล่างหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตัวเลขอยู่กันนี้ แต่ระหว่างเก้ากับห้านี่ตัวเดียวกันละถือว่าตัวเดียวกันเพราะว่าถ้าพลิกกลับตัดปั๊บพลิกกลับก็มีโอกาสที่จะเป็นเลขห้าได้ เอาหัวขึ้นบนหน่อยตัดปั๊บก็กลายเป็นเลขห้าผมเลยให้ดูดูชัดๆ
แต่ลุงขยายให้แล้วละ
ขยายให้แล้วนี่ดูชัดเจนเลยนะ
แปลอักษรให้แล้ว
ไม่ไม่ไม่มีคนสังเกตดูนะ แต่เราพยายามสังเกตดูทำไม เกาะคำว่ากลางกอไก่
รอริง
ลอลิง ในลอลิงต้องหางยาวไปด้วย และสระอางองูทำไมต้องหางเป็นอย่างนี้
<laughs> ลายมือหวัดหวัดหวัด
เออทำไมแบบนี้ เห็นไหม ถือว่าชัดเลย อันนี้นะให้เป็นปริศนาถ้าออก นี่ สี่สามก็อยู่ตรงนี้ เจ็ดเก้าก็อยู่ตรงนี้เจ็ดแปดก็อยู่ตรงนี้ ถ้ามาตัวนี้ ห้ากับสี่ก็ถือว่ารับมุกทะแยง แต่ถ้าศูนย์เข้าก็น่าจะดันมาเป็น ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าได้แบบนี้ นะครับก็อยู่ประมาณนี้นี่คือเลขล่างเนอะ น่าจะชัดเจนนะแคปก็แคปไป ลอยไปตามน้ำก็น่าจะเกี่ยวกับเลขล่างนะเนื้อนะมีหนึ่งล่างหรือเปล่า ครับมีใครถามอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวขอเปิดดู ตัวนี้ก่อน มีคอมเมนต์ไม่วิ่งเนาะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เออเลขเลขบนนะเอายังไงเนาะเนี่ย มันจะมีนี่ตัวตัวตัวตรงรับทะแยงคือตัวนี้ ดังนั้นตัวไหลไปได้หมดเลย เจ็ดเจ็ดก็ได้นะเจ็ดเจ็ดได้ ผมไล่ดูอีกครั้งหนึ่งเจ็ดเจ็ดก็พอได้อยู่ ในการไล่อะไรแต่ว่าเราตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคือ ห้ากับสี่ถ้ามาตัวนี้ก็ถือว่าตรงหรือสี่กับห้าเนี่ยถือว่าตรงมากเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ เจ็ดเก้ามัน มันรับไอ้เจ็ดแปดมันมันทะแยงแล้วตัวต่อไปก็ห้าสี่น่าจะเป็นตัวนอน นะครับก็อยู่ประมาณนี้จะให้ดูบันไดล่างอีกที่จุดหนึ่ง จุดตัวนี้ถือว่าอืมดูดูมันก็เข้าท่าอยู่นะ ศูนย์เก้าสี่สามเจ็ดเก้าเจ็ดแปด บรรทัดนี้น่าสนใจแต่จะผิดกันนิดหน่อย จะมีห้าศูนย์กับห้าเก้าห้าห้า ตรงนั้นเราจะดันเป็นห้าสี่ ให้ดูช็อตสั้นนะของปี ห้าห้าเนี่ยน่าคิด ให้ดูนะ ศูนย์สี่ เจ็ดเจ็ด อันนี้คือหลักสิบเลย ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์เก้า พอเข้าสี่ตัวนี้ออกสี่สาม พอเข้าเจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดเก้าพอเข้าเจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปด ถ้าขึ้นบรรทัดต่อไปก็น่าจะมีห้าห้าเห็นไหม ศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าเก้า เก้าศูนย์ได้อีกหนึ่งอยู่บรรทัดนี้น่าสน จะมองง่ายด้วยถ้ามาเบิ้ลห้าห้าก็ไม่เสียหาย สังเกตนะ ศูนย์ตัวนี้ไม่ตั้งหลักแต่มันเชื่อมโยงมาทางศูนย์เก้าตัวนี้ พอเข้าสี่สามปั๊บ เฉียงมาเจ็ดเก้า เจ็ดแปดถ้าเขาเอียงไปนี่ก็ห้าห้าห้าเต็มเต็มอ่ะ นี่จะ ถ้าเข้าศูนย์ก็ศูนย์ห้าได้เห็นไหม แปดเจ็ดห้าก็ศูนย์ห้าได้ ศูนย์ห้าก็ได้ ห้าห้าก็ได้ห้าเก้าก็ได้ ก็มีแค่นี้นะตัวนี้ก็ถือว่ามีแค่สามตัว มีศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าเก้าห้าห้า แล้วห้าสี่ที่ผมวางไว้ก็น่าจะพอได้อยู่ตรงนี้ ลองแคปดูนะนี่คือให้ให้ดูนะทุกที่แต่เหลือเลขบนเชื่อมเลย เอาศูนย์แถวนี้เลยเชื่อมเลยเชื่อมตัวไหนก็ว่าไปนี่แหละมันจะง่าย ผมว่าน่าจะชัดเจนตัวนี้เรามาวัดกันว่าจะเข้าไหมแค่นั้นแหละถ้าไม่เข้างวดหน้าเราก็หาใหม่ง่ายง่ายจะตายอยู่ประมาณนี้ ดูก็ไล่ดีๆชัดเจนนะ แต่ หลักสิบมันจะวนหน่อย หลักสิบจะส่งมาจากข้างบน หกศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดเห็นไหมนี่ ส่งหน้าตื้นตรงนี้ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดนี่เห็นไหมเจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดเก้าเจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปด นะนี่จะจะไปแปดห้าก็ยังไปได้เห็นไหมนี่มันไปได้หมด เจ็ดเจ็ดถ้าไปเป็นแปดแปดมาคืนตัวหนึ่งไปหลักสิบก็เป็นแปดห้าได้แบบนี้เห็นไหม แปดสามได้นี่แบบนี้มันไปได้หมดละ แต่เราจะเอาตัวตัวรับมุกแบบง่ายๆคือเจ็ดเก้าเจ็ดแปด ทะแยงปั๊บตัวนี้รับมุก ห้าสี่คือตรงๆหรือสี่ห้าก็ได้แบบนี้ ถือว่าได้นะเลขล่างเบื้องต้นสันนิษฐานประมาณนี้ก่อน วงใกล้ๆนี้ละถ้าเข้าศูนย์ก็ไล่เอาแถวนี้เลย ไม่เกินนี้ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์สี่ จะลงมาศูนย์หก ก็ได้อยู่ประมาณนี้ถือว่าชัดเจนนะตัวนี้ ลองไปไล่ดูนะอันนี้ผมไล่ ไล่ให้ถือว่าโอเคแล้วล่ะ มีมีลุ้นอีกสักงวดอยู่หรือมั้งถ้างวดนี้เข้างวดหน้าเราก็ลุ้นต่อ งวดนี้หายเราก็หาใหม่
ปูทางไว้แล้ว
อันนี้อันนี้ให้ให้ดูนะเพราะแต่เลขบนนี่ยังมีปัญหาอยู่
รอก่อน
สูงห้าสี่เจ็ดหก เก้าเก้าก็ถือว่าขึ้นสูงแล้ว ตกมาที่ศูนย์ ปกติตกที่ศูนย์แล้วก็จะไปกึ่งสูงหน่อยทีนี้ว่างวดงวดเมื่อกี้มาลงต่ำคือมาสองหก ตัวตัวข้างตัวท้ายก็ถือว่าสูง นี้ พอเข้าสองหกปั๊บตัวตัวต่อไปเขาจะปีนอะไรแบบนี้ นี่แหละมันอ่านยากตรงนี้ ถ้าเมื่อกี้ถ้าเกิดเก้าศูนย์แล้วงวดต่อมาก็เล่นเล่นสูงสูงอ่ะงวดต่อมาก็แบเบิร์แล้ว นี่เขาไปเล่นต่ำก่อนคือเก้าศูนย์แล้วมา อะไรนะ พอเก้าเก้าสามเก้าห้าแล้วมาหกศูนย์สาม แล้วมาเล่นต่ำอีกคือหกสองหกหลักสิบต่ำ วันนี้น่าจะค่อยปีนไปอยู่กลางๆหรือเปล่า ระหว่างสามสี่ห้าหกขึ้นไปอะแต่ไม่ขึ้นสูงไปเนี้ย ไม่เกินหกไม่เกินเจ็ดอยู่ประมาณนี้เราอ่านไปแบบนี้แต่ถ้าดูตามทาง หวยหลักสิบก็จะไม่เกินสาม สามสี่ห้าหกไม่เกินนี้ จะขึ้นเลขสามหรือจะขึ้นเลขหก หรือจะเข้าศูนย์อีกรอบหนึ่ง นี่แหละมันไปอย่างนี้แล้วหวย นะครับ ก็เลยนั่งคิดหนักว่าเออนี่แล้ว บันไดมันสำคัญมากเลยแล้วถามว่าจะเอายังไงเดี๋ยวยังคุยกับแอดสักก่อน บางครั้งเราอยากรักษาไว้เป็นส่วนตัวเนาะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าจะให้เป็นส่วนตัวนะใครที่ ขอบคุณป้าต่อยมีมีสองกรณีคือ เก้าศูนย์สองปั๊บ บีบหกมาอยู่กลางหลักสิบปั๊บ ถ้ากรณีที่หกมานะ เบื้องต้นเขามีตัวเลือกไปทางตรงเขามีให้ศูนย์ ศูนย์กับหก แต่ถ้าหกมาเราก็เห็นเห็นอยู่นะว่าจะเป็นเลขอะไรอยู่เนี่ย
อืม
หกหลักสิบมาบนก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ แล้วก็พอจะมองเห็นว่าตัวเลขอะไรอยู่ หกก็ไม่เกิน หกสี่หกแปดเนี่ยนะผมว่า เก้าไม่มาแล้วพอหกมาแล้ว
อืมเก้า
ก็สี่แปดหกหกแปดสี่เหมือนตัวเดิมเนี่ยแหละคือใครจะเล่นยังไงก็ได้ แต่ผมว่าน่าเดาน่าจะเป็นกลุ่มนี้เพราะเราไปดูบันไดดีๆแล้ว โอกาสที่จะมาหกสี่สูงมาก ที่ไปที่มาอ๋อเข้าใจแล้วว่ามาจากไหนเข้าใจแล้ว
ครับ
ต้องคิดออกยังยังไม่พูดหรอก รู้แล้วว่ามาจากไหน
อืม